พอได้ก้วยคาบหนึ่งสวัสดีและสบายดีที่เข้ามาที่ตามรับชมพี่นอ้องหลังจากห่างหายกันไปโอ้ยเกือบสองอาทิตย์พี่น้องเอ้ยบ่ได้รุ่งคิปไปเพีย่น้องได้เบิงได้ชมนะหนึ่งจาาว่าบ่สบายพักพอนยอดอา่าลมอยูเ่เฮือนพี่น้องเอ้ยโอ้ยเกือบเอาตัวบอดพี่น้องเมื่อนี้จึงพาพี่พาน้องมาใส่ตุ่มกุ้งพี่น้องเลยเอามาตุ่มกุ้งฮกหลงังคือเกา่า จุดเก่าไม้เดิมน,นี่แหละแต่ว่าโบมาสองเดือนกว่าแล้วพี่น้องสองเดือนกว่าเขาจะโบมาน่ะโดนล,ละตั้งแต่ช่วงย้ำฝนเพิ่นหละบบามาน่ะแต่ช่วงนี้ไม่ได้มาเนาะก็มันล็กมาดักลองเบอร์พี่น้องใส่กุแล้วมึงต่อเช้าจริงคอยมาลุ้นนรับสมนับกันเนาะเอาขออนุญาตใส่ก่อนเด้อมาหนีนะ่ะอาจารย์ก็จะใส่ตามนี้แหละห้าหกหลางใส่อยู่นี่หมดละพี่น้องได้ประมาณยุบหนึ่งหรือว่าถ้วยหนึ่งกับยาพอได้เห็ดก้อยพี่น้องเลยจะลองใส่อยู่แถวนี้แหล,ละในเด่นปลาผักตบเต็มเลยนี่ผักตบเกิดใหม่น่ะพี่น้องเลย เอาลองใส่ก่อนด้อพี่น้องเด้วยสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามเราหับซุมโอ้ยช่วงนี้ก็บกรรยากาศก็เทวายักตางไปแล้วพี่น้องหนาวเด้อหนาวเศร้าหนาวแรงละ่ะตอนเศร้านี่พัดทุกคนมยายอมต้มกุ้งพี่น้องเลยมาพร้อมกับลูกชายเอาลูกชายมานําตอนเศร้านี้นะจะมานบพี่น้องไปร้อยติดตามหับซุมน้ำกันเบิ้งเด้อมาอยากน้ำกันเด้อพี่น้องเลยเพ่อจะได้กล้วยอยู่บนเนาะไปไปเบิ้งน้ำกัน โอ้บรรยากาศตอนเช้าพี่น้องเอ้บัวร่กงก็เอาบรรยากาศตอนเช้า,ามาให้พี่นอ้องได้เบิ่งงด้ชมน้ำกันพี่น้องอยู่ป่าอยู่ภูคือเกาละ่ะฝากนั้นกับฟากกงกันข้ามกับมีวังน้ำใหญ่อยู่มัน,น่าจจะลงออกไปใส่เบิ่งพี่น้องข้าใส่อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ผักผักผักตบมันหลาโพดพี่น้องนี่เต็มผักตบเนาะ เปันจะผักตบนี่นแหละพี่น้องฮะจะให้ลูกซ้ายเป็นมือกล้องให้พีน่น้องลงเ,เพิ่มไใส่เอ็นพื่ัปากงกบุกเข้าวบุกปเบ้อ พี่น้องนี่มางบึงไปใกล้ตากโก้อมาใกล้ๆนี่ปลได้ก้อยู่แล้วพี่น้องเลยนี่น้นองเข้าอยู่เด้อน,นี่น้ำป่าเด้อพี่น้องยุ่เจีดีเลยนี่เป็นวัวพี่น้องเข้าหน่อยนึงพี่น้องเลยน้ำชงน้ำชงใส่อยู่นี่หาวหล่ะอยู่นี่แดดพี่น้องเราอยู่คนนี้ 对对对，来，让、嗯、我。 เอาเงาบกเข้าหลายเข้าบเดียวเข้าน้อยพี่น้องนี่ปานนี้ก้อยพี่น้องเอากไปยังมีสีเหลาพี่น้องมีนี่รางหนึ่งพี่น้องเลยโอ้กุ้งบกเข้าหลายพี่น้อง นี่โอ้เข้หาหน้อยพี่น้อยป่าปา๊าทุ่เ้ยอะจับไหมลันลดลันลันลันอยู่ทึงนี่มันมีบอลลันเลยเห็นบอบอลลันมันนี่เห็นบ,บอนนนนยนบอย่านี่เด้ในบอลนี้เห็นนั่น,น,นี่ มานมีหันหลังนึงพี่น้องเอ้ยชิพอได้กลอยหันแล้วพี่น้องเลยเออโอ้นองเลยอืมเ้ยมีอีปูน้อยตัวหนึง่ง ไอยุ่มฮะหลันบีบอยู่ฮั่นไหมเออเออหนอยู่นี่พี่น้องเลยไอยุ่เออทุกมือหน้ามาใส่เติมพี่น้องเออโอ้หลังนี่นี่มาเข้าปานใดพี่น้อง มันมาถึงคนลำน้องไอ้นี่นเรือลามนึงชุดท้ายพี่น้องเลย้ย ตานี่ก็เข้าอยู่พี่น้องโอ้พอได้ก้อยพอได้ก้อยพี่น้องเลย 那块。Yeah, เอาพี่น้องเนี่ยสรุปผลงานการเก็บกู้มุ้งดักโกงกับพี่น้องบรได้หลายได้ได้พอก้อยพี่น้องไอ้นี่นี่นั่นนี่บเได้หลายแล้วแตพือได้ก้อยคาบหนึ่งเอาสรับคลิปนี้ก็จะอัมลาพาจากไปก่อนพี่น้องเลยพร้อมกับลูกทายจะกลับเฮือนก่อนพี่น้องจะไปเวิ่งไปงานโตเด็ดคลิปนี้ไปเข้ามาเบื้องติดตามครับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามน้ำด้วเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปโตไปไม่ไม่จะให้พี่ไอ้น้องได้เบื้องได้ชมน้ำกันเนาะ อย่าลืมกดติตดตามเพ้่อนเเบิ่งแล้วกับพี่น้องเอากลับเพื่อนก่อนไปบายพ่อกันคลิปหนะ้าสวัสดีบายดีพี่น้องสบายดีไหมไปมาเนอะขวัญขวัญลูกทรายกับยาวกับเพื่อนเด้อมือหน้ามาใส่อีกก่อนมาเทอมนี้นะใส่เน,นี่นจะถือบุ๊ใสนะ่บังละนคือจะถืปอประเดียนนะเบิ่งเนี่ย hất tốt lại với lại này Còn sau mọc lại phía nó Đi mọc lại khâu nào lắm phía nó Nào sau nào len lắm อยู่ในนา,าเก็เขาจาเกี่ยวเข้าวเมื่อแล้วพี่น้องนี่บ่มีเข้าและ